บ้านวังกะทะ ตำบลวังตะเฆ่ อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิครับ นี่ก็พาไปเบิงบ้านวังกะทะมือที่มีหมอกนะครับ ว่าเป็นยังไงแน่เดี๋ยวแวะเข้าไปถ่ายให้เบิงพี่น้อง มีหมอกอยู่ในบ้านวังกะทะเนาะ ขอย้ำว่า มือที่ผมถ่ายคลิปนี้กับมือลงคลิปคนละมือกันเด้อครับ พี่น้อง มือนี้ ดวงดี ได้พ้อหมอกอยู่บ้านวังกะทะครับคุณนะเดี๋ยวเข้าไปเนี่ย จะเป็นหมอกนะครับ สายหมอกอยู่บ้านวังกะทะเลย เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องสองข้างทางก็เขียวดีดีครับทางเข้าบ้าน วังกะทะเนาะ จากปากทางเข้าไปก็3 กิโลนะครับเราก็เห็นหมอกกันที่แหละพี่น้องเก็บหมอกภาพหมอกมาฝากพี่น้อง ในมือที่มีหมอกให้เบิ่งเนาะครับบ้านวังกะทะนี่ครับบรรยากาศ